ลำโพงนะครับเปิดลำโพง
เปิดมาลูกทุ่งหมอลำนี่ตาตึงเลยนะ
ทุกคนดูลุ้นนะครับ
อ่าใช่จริงด้วย
เบตตี้หนึ่งครับเบตตี้
เวตตี้หนึ่งคนนะครับ
อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
คุณอรนงค์ครับ
คุณอรนงค์ครับ ไปคุณอรนงค์นะฮะ
สี่
มาเลยคุณอรนงค์ครับ ถ้าเป็นไม้พี่ลมพรเราต้องเชิญลงเลยนะฮะ
สรุปติดเครื่อง อ่า
เย้
สองคน
ถูกต้องเป็นนั้นเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งคู่เลยทีเดียวนะฮะอ้าวให้ถ่ายรูปกันได้เต็มที่เลยครับจะกอด จะชุบซ้ายอะไรนะเดี๋ยวมีตากล้องมาครับ มาพี่ตากล้องมาเลยครับ
โอเค
มาเลยพี่เอเลยอยากถ่ายกับพี่แกงส้มอยากถ่ายกับพี่ Dome ยังไงถ่ายเลยครับ เยี่ยมเป็นกิจกรรมพิเศษของเรานะฮะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับ Dome และแกงส้มครับ ดาวน์โหลดง่ายๆ ก่อนก่อนกันหนึ่งทีก่อนกันหนึ่งทีก่อนกันหนึ่งทีเยี่ยม ก่อนกันหนึ่งทีเยี่ยม เยี่ยม ขอบคุณมากมากนะฮะโชคดีมากเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับผม อ่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับอยากให้ Dome และแกงส้มเนี่ยนะฮะฝากหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานเป็นกำลังใจนะฮะ
ครับ
ดาวน์โหลดเพลงของ Dome และแกงส้มและล่าสุดเพลงเมื่อกี้ร้อง featuring กันด้วย
ใช่ครับ
คนไหนโสด
เยี่ย
ใช่แล้ว
ฝากผลงานได้เต็มที่เลยครับ
อ่ะแกงส้มก่อนเลย
อ่ะก็ ขอฝากนะครับเพลงรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเพลงหนึ่งคู่กับพี่ Dome อ่ะคนไหนโสดนะครับก็ดาวน์โหลดได้ที่ช่องทางของผมนะครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับ
คนไหนโสด ครับผมส่วนของ Dome นะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแล้วกดโทรออกนะครับกดเข้าไปจะมีทั้งเพลงคำพื้นฐานด้วยแล้วก็เพลงรักเออคนไหนโสดด้วยสองเพลง
เย่ ครับรวมทั้งช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับอยากจะไปตามดูว่าพี่ Dome มีแกงส้มจะไปโชว์ที่ไหนยังไงนะฮะไปดูได้ที่ไหนครับ
ครับผม จริงๆแล้วเข้าไปเช็คคิวงานได้นะครับที่
ใช่ครับ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอมครับแล้วก็ที่
ใช่ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็กซ์ แชนแนล นะครับ
ใช่ครับ
เย้
ถูกต้องเลย
วันนี้ก็ปิดท้ายก็สนุกเลยทีเดียวนะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากๆด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราในวันนี้ครับเพลงรอสายจิ๋วโหลดค่ายแกรมมี่ไม่อั้นวันละสองบาทสมัครโทรดอกจันหนึ่งหนึ่ง